แกต้องมาเจอกับฉัน
แกด้วยไอฮีโร่หมา
ใครว่าล่ะ เจ้านั่นแหละไอ้หนวดเข้าเฮ้ย
เยอะ เยอะเยอะ มาสิ
มาดิ
เยอะ
เจ้าต้องตาย
แกนั่นแหละเจ้ย
เจ้าไม่รู้หรอกว่าข้ามีอะไร
เฮ้ย แกเป็นคนก่อเรื่อง
ไปไหนไอ้หนวด
เยอะ บังอาจบังอาจ
ใครบอกล่ะ
เยอะ
ใส่จะบักเอ้ยไม่หัวร้อนกว่าแม่งไอ้
เยอะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เยอะ เยอะ เยอะ
จู้ก็ สัตว์เอ้ย เอ้ยสายฟ้าพิฆาต
ข้าหลบได้เป็นไง
ไม่วาบได้เว้ยวาบได้ วาบได้
มาสิ หลบได้ก็เรื่องของแกดิ
สายทะลุ คัน นี่แน่
น้อยนะแก แต่ฉันยังมีแรง
โย่ ตายซะเถอะ พลังดิน จงสถิตกับข้า
เยอะ ฮ่าฮ่าฮ่า เยอะ ต้นไม้ไปซะ
แต่จะมาเอ้ยหัวโล้นนี่
อืม อืออืออือ
รู้เปล่าว่าใครเรียนมวยมาเฮ้ย
อือ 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 หน้าทุเรศซะ
นี่
อืออืออือ
รู้เปล่า
ยา
เฮ้ยดูข้าเรียนมวยบอยเรียนมวยว่ามวยไทย
ย อือ อืออือ เยอะ
เฮ้ย
อือ
วับแม่งเลยเตะกระดอกนี่ ไฟฟ้าแสนโวลต์เฮ้ยคนละเรื่อง ดาบพิฆาตใส่ตีนกระดูกหักที่มึง
กระดูกหักแต่ข้าไม่ตาย
ไม่ตาย
พลังแห่งวันพืชมงคลแห่งดวงจันทร์จงมาช่วยข้า ในสถิตนี้เยอะ
เมื่อมันโอ้ย โอ้ยโอ้ยสายฟ้าแสนโวลต์ปิกาจู โอ้ย
เยอ
คนละเรื่อง
ะ กิงกะทันเดอร์โบไม่ใช่ละ
เดี๋ยวเขาก็มา
ไอ้ ตอม
ว่ามึงอีกว่ามึงติดอุลตร้าแมน
อีไฟเว้ย
ว่าข้าจะตายง่ายๆเหรอ
แกด้วยข้าไม่มีทางตายเพราะข้าน็อตผู้สร้างไมค์ครับตั้งแต่1.0ไม่มีอะไรหรอก
กูก็เป็นลูกมึงนะ กูก็ต้องสร้างด้วยดิ
ไอ้ลูกชั่ว เอาละครับ
ครับ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับให้เสียเวลาเลยคุณจะมาถึง channel กับ Tem Channel ครับบาย
แบบนี้ก่อน